สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็คือเรื่องของวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตที่ต่อจากคราวที่แล้วที่เราต่อไปเรื่องปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า หากวัฏจักรนะคะชีวิตของสัตว์เนี่ยมีระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไปเนี่ยจะส่งผลอย่างไรนะคะ ต่อระบบของวัฏจักรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ก่อนนะคะว่าคืออะไรนะคะ วัฏจักรของสัตว์นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ รูปร่างของสัตว์ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ จนพัฒนาไปเป็นระยะ ตัวเต็มวัยนะคะ สามารถสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้และจะเกิดการหมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วัฏจักรของสิ่งมีชีวิตนะคะของสัตว์เลย จะแบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันนะคะนักเรียน ตัวอย่างเช่นอะไร วัฏจักรที่1ก็คือ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกมาเป็นไข่ และอีกอันนึงก็คือ วัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกมาเป็นตัวนะคะ ตัวอย่างคือ อย่างเช่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูที่ออกลูกเป็นไข่ก่อนเลยนะคะ ก็อย่างเช่น จระเข้ เต่า ผีเสื้อ มีอะไรอีกคะนักเรียน นักเรียนพอจะตอบคุณครูได้ไหม นะคะ ลองคิดตามดูนะคะ ส่วนที่ออกสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ก็อย่างเช่นโลมา และสุนัขนะคะ มีอะไรอีกเอ่ยที่ออกลูกเป็นตัวอย่างเช่นอะไรบ้างคะ ช้าง ได้ไหมคะ ช้าง หมู วัว มีอะไรอีกคะ เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ทีละวัฏจักรของสิ่งมีชีวิต อันแรกที่บอกไปเมื่อกี้เลยก็คือ วัฏจักรการออกลูกเป็นไข่นะคะ การออกลูกเป็นไข่ อย่างเช่นอะไร เราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ ดูลูกศรไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อสัตว์ตัวเมียนะคะ วางไข่แล้วเนี่ย ตัวอ่อนจะฟักออกจากไข่นะคะ จะมีสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ มี3ระยะแล้วก็4ระยะด้วยกันนะคะ เรามาดูอันแรกเลย 3ระยะอย่างเช่นอะไร ตอนแรกเลยก็คือเป็นไข่ เป็นไข่ปุ๊บออกมาเป็น ตัวอ่อนแล้วสุดท้ายไปเป็นตัวเต็มวัยนะคะ ต่อไปสัตว์ที่ออกลูกเป็น4ระยะด้วยกันก็คือมีระยะที่1ก็คือไข่ระยะที่2ก็คือตัวอ่อนนะคะ ระยะที่3คือที่มันเป็นดักแด้แล้วสุดท้ายเลยก็คือ ตัวเต็มวัยนะคะตัวนี้ก็คือการเจริญเติบโตของวัฏจักรของสัตว์นะคะ ที่ออกลูกเป็นไข่ ค่ะเรามาดูกันนะคะวัฏจักร ชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่อันแรกเลยเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือมี3ระยะด้วยกันนะคะเรามาดูเลยนะคะ ระยะที่1ก็คือไข่ไข่คืออะไรไข่ก็คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียนะคะก็คือเซลล์ไข่เนี่ย ได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คืออสุจินั่นเองนะคะระยะที่2ก็คือตัวอ่อนก็คือ ระยะที่ลูกสัตว์ฟักออกมาจากไข่นะคะเป็นตัวอ่อนนะคะ ส่วนระยะที่3สุดท้ายเลยก็คือระยะตัวเต็มวัยนะคะก็คือระยะที่สัตว์นะคะลูกของสัตว์เนี่ยมีการเจริญเติบโตพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไปนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของวัฏจักรของ สัตว์นะคะที่ออกลูกเป็นไข่ที่เป็น3ระยะด้วยกันอย่างเช่นอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ ระยะที่1ก็อย่างเช่นวัฏจักรของไก่นะคะวัฏจักรของไก่เป็นยังไงก็คือเริ่มต้นที่อะไรคะ เริ่มต้นที่อะไรคะนักเรียนเริ่มต้นที่ไข่ใช่ไหมคะแล้วมาเรื่อยๆเป็นระยะที่2ก็คือออกตัวเป็นลูกเจี๊ยบ แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นอะไรคะตัวเต็ม วัยนะคะอันนี้ก็คือ วัฏจักรชีวิตของไข่นะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ยไข่ของเต่านั่นเองนะคะก็คือวัฏจักรของ เต่านะคะก็เริ่มต้นที่อะไรคะ สีต่างกันนิดนึงเริ่มต้นที่ไข่ระยะที่2ก็คือตัว อ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยก็คือตัว ของเต่านะคะ นอกเหนือจากนี้นักเรียนคิดว่า มีสัตว์อะไรบ้างคะที่แบ่งออกเป็น3ระยะด้วยกันแบบนี้อย่างเช่นอะไรบ้างเอ่ยนักเรียน พอจะ เดาถูกไหมทราบไหมเอ่ย ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูระยะ4ระยะด้วยกันนะคะว่ามีอะไร3ระยะผ่านไปทีนี้เข้าสู่4ระยะบ้าง4ระยะมีอะไรบ้าง ระยะที่1ก็คือไข่ก็เหมือนเดิมเลยก็คือระยะที่เซลล์นะคะเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเนี่ยได้รับการปฏิสนธิจากเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเองนะคะระยะที่2ก็คือ ตัวอ่อนนะคะก็เหมือนเดิมก็คือระยะที่ลูกฟักออกจากไข่ออกมาเป็นตัวนะคะ ระยะที่3ดักแด้ก็คือตัวอ่อนนะคะ ที่มันลอกคราบออกมาเพื่อเจริญเติบโต นะคะและสุดท้ายก็คือตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะก็คือระยะสุดท้ายของสัตว์เลยที่เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะว่าอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างของวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่4ระยะด้วยกัน นะคะเรามาดูกันค่ะ มีอะไรนะคะวัฏจักรของแมลงปอกับ อะไรคะ แมลงปอกับแมลงวันนะคะ ก็เริ่มต้นที่อะไรเอ่ยที่ไข่เหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นที่ไข่เหมือนเดิม เริ่มต้นที่ไข่เหมือนเดิมเนาะ ทำสีให้ละเริ่มต้นที่ไข่ของอะไรคะแมลงปอ แล้วระยะที่2ก็คือตัว อ่อนระยะที่3ไปเป็นดักแด้และสุดท้ายก็คือ ตัวเจริญเต็มวัยเป็นตัวแมลงปอสวยงามที่บินบนท้องฟ้าให้เราเห็นนั่นเองนะคะ ต่อไป เรามาดูไข่แมลงวันบ้าง เป็นยังไงเอ่ย เริ่มต้นที่ไข่แมลงวันนะคะ แล้วตัวอ่อนก็คือตัวหนอนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปเป็นดักแด้สุดท้ายก็เป็นตัวเต็มวัยแล้วมีสัตว์ อื่นไหมคะที่นักเรียนคิดว่า มีการเจริญเติบโตสี่ระยะแบบนี้นักเรียนพอรู้ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นสี่ระยะแบบนี้ นอกจากแมลงปอกับแมลงวันแล้วมีอะไรบ้าง นักเรียนลองคิดไว้ในใจดูเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อกี้เรารู้จักวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ไปแล้วว่ามี3ระยะกับ4ระยะด้วยกันใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาดูว่าวัฏจักรของสัตว์นะคะที่ออกลูกเป็นตัว เป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เขาบอกว่าวัฏจักรของสัตว์นะคะที่ออกลูกเป็นตัวเนี่ย เมื่อตัวเมียเนี่ยตั้งท้องปุ๊บ แล้วถึงเวลาคลอดลูกเนี่ยจะออกมาเป็นตัวนะคะ และตัวอ่อนเนี่ยจะพัฒนาต่อไปเป็นตัวเต็มวัยจะมีด้วยกัน2ระยะด้วยกันนะคะระยะแรกก็คือระยะตัวอ่อนนะคะ และระยะที่2ก็คือตัวเต็มวัย นักเรียนลองคิดดูสิคะว่ามีอะไรบ้างสัตว์อะไรบ้างที่ออกลูกเป็นตัวบ้างนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดู วัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวต่อนะคะว่าจะเป็นลักษณะอย่างไรระยะ ที่1ก็คือระยะตัวอ่อนที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะระยะตัวอ่อนก็คือระยะที่ลูกของสัตว์นั้นนะคะเมื่อคลอดออกมาจากท้องแม่เนี่ยจะมีลักษณะรูปร่างที่คล้ายคลึงกับพ่อแม่นะคะ แต่มีขนาดเล็กกว่าอวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยก็ยังไม่สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะอย่างเช่นลูกของสุนัขเนี่ยลูกของสุนัขเมื่อ มันอยู่ในท้องใช่ไหมคะพอคลอดออกลูกมาปุ๊บเนี่ย ลูกของสุนัขเป็นไงคะจะมีลักษณะตัวเล็กกว่าพ่อแม่ใช่ไหมคะพอ เพราะว่าอะไร เพราะว่า อวัยวะต่างๆเนี่ยของร่างกายเนี่ยยังเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะคะ ต่อไป ตัวเต็มวัยก็คือระยะที่ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโตนะคะ โดยมีหน้าตาเหมือนพ่อแม่และพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ได้ค่ะ นะคะ อันนี้ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างของวัฏจักรสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวมีอยู่ด้วยกัน2ระยะด้วยกันนะคะอันแรกดูซิ วัฏจักรของม้านะคะเป็นยังไงก็คือเริ่มต้นจากตัวอ่อนใช่ไหมคะแล้วก็ไปตัวเต็ม วัยนะคะ ของคนบ้างของคนเราก็คือเริ่มต้นจากเป็นไงคะเป็นเด็กทารกอยู่เลยแล้วหลังจากนั้นก็โตเต็มวัยพร้อมที่จะ เรียนรู้ทำงาน นะคะสร้างครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือวัฏจักรตัวอย่างของวัฏจักรที่มี2ระยะด้วยกันนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างการดูแลวัฏจักรของสัตว์นะคะโดยไม่ทำให้วัฏจักรของชีวิตของสัตว์เกิดการเปลี่ยนแปลงไปนะคะอย่างเช่นอะไร ไม่จับตัวอ่อนมาเป็นอาหารไม่จับสัตว์ในฤดูวางไข่เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราจับ ปลาอย่างเงี้ยเหมือนปลา ถ้าเราไปจับในฤดู ที่มันเป็นตัวอ่อนตัวเล็กอยู่เนี่ย จะเป็นไงคะ จะทำให้ปลานั้นไม่มีการเจริญเติบโตและไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ต่อไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ต่อไปใช่ไหมคะ เหมือนกันกับ ไม่จับสัตว์ในสัตว์น้ำในฤดูวางไข่ก็คือถ้าเราไปจับเป็นไงคะ อนาคตข้างหน้าเราจะมีปลากินไหมเราก็ไม่มีปลากินใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีก ไม่ล่าสัตว์เพื่อ การกีฬาและการค้าขายนะคะ ไม่ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์เพราะเป็นไงคะ เพราะถ้าเราไปทำลายเขาหรือไปทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยเขาเนี่ยแล้วเขาก็จะเกิดการอพยพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ หรือบางทีรายการที่เราไปตัดไม้ทำลายป่าเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าไฟที่ไหม้ป่าไปเนี่ย สามารถฆ่า สัตว์ไปได้กี่ตัวกี่ชนิด เขาอาจจะหนีไฟไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไฟมันก็เลยทำให้เป็นการที่แบบว่า เป็นการที่เราจะต้องดูแลวัฏจักรของสัตว์เนี่ยไปพร้อมๆกันและปัจจัยในการดูแลวัฏจักรของสัตว์เนี่ย ก็มีอยู่ด้วยกันหลายปัจจัยเลยนะคะแต่เรายัง ไม่ลงลึกไปขนาดนั้นนะคะ เรารู้พอคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะกับเรื่องของวัฏจักรของสัตว์นะคะ คำถามข้างต้นที่ถามไปว่าหากวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไปจะส่งผลอย่างไรนะคะก็คือถ้าหากวัฏจักรของสัตว์ระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไปนะคะ อาจส่งผลทำให้ไม่เกิดวัฏจักรของ ไม่เกิดวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดนั้น ซึ่งจะทำให้การเจริญเติบโตของสัตว์เนี่ย ไม่ครบวงจรและทำให้สัตว์ชนิดนั้นเนี่ยไม่สามารถออกลูกออกหลาน สืบพันธุ์ได้นะคะและสุดท้ายก็จะเกิดการ สูญเสียไปนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องช่วยกันนะคะ ไม่ไปทำลายหรือ ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับสัตว์เหล่านี้นะคะ ค่ะ สรุปง่ายๆเลยในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะจะมีอยู่ด้วยกัน2อย่างเลยก็คือวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ นะคะซึ่งแบ่งออกเป็น3ระยะและก็4ระยะ และอีกอันนึงวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ระยะนะคะก็คือระยะตัวอ่อนแล้วก็ระยะตัวเต็มวัยนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องของวัฏจักรของชีวิตสัตว์นะคะ ครูน้ำก็ขอจบ เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวครูน้ำจะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ลงไปในสมุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนเปิดเรียนอีกครั้งนะคะเนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้ยังไม่สามารถ เปิดเรียนได้นะคะยังไงก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ครูน้ำขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ